มา
เราไปทำบายศรีหลักเก้าชั้นกันต่อเลย
เฮ้ยเหลืองๆนั่นปลาโลมาใช่ไหม
เออแล้วนี่มันลายอะไรวะ
อันนี้แทนท้องช้าง
ไว้ประดับขอบบายศรีด้านล่าง
มาค่อยๆแกะแบบกันไปเรื่อยๆ
เอาโบ๊ะ
เฮ้ยแบบออกมาแล้วมึง
ส่วนจะพอดีใช้ได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้ไปดูกันต่อไป
แล้วตอนนี้กูคงต้องไปร้อยรัก
เฮ้ยเกลียดนักอีพวกร้อยรักเฮ้ยหลายใจใช่ไหมปะโทษร้อยอะไรอย่างนั้น
มาประกอบเศียรพญานาคกันต่อเลย
เป็นพญานาคที่ต่อสายแล้วพร้อมจะพ่นน้ำกันเต็มที่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แผนกดอกไม้
แต่ว่าสวยสดงดงาม
แต่ว่าตอนนี้เราจะต้องรีบไปแต่งปากพญานาคงานนี้กูขอปรับแต่งซะหน่อยกีบกับพุงมาเก็บขอบปากนี่ละมึงแล้วงานนี้ก็ต้องมาเก็บขอบปากด้วยเชือกเอาสิวะเอามันสีนี้ละมึงพอได้ปะวะเอาไปต่อยะล้อช้านั่นปะไรไปประกอบหลักเก้าชั้นกันเลยงานนี้มีเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปใหญ่ยักษ์จะตัดขอบเหลืองๆเขียวๆนี้ได้
เนี่ยเตยลายกูแทบจะหมดสวน
ตอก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 เข้าไป
เฮ้ยต้นมันยกได้มึงจับดีๆเลยเฮ้ยพวกกูใส่ลูกไม้ชัยระยะสีขาวแล้วมันสวยอะไรขนาดนี้
ตอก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 เข้าไป
เอาสิว่างานนี้เจ้าภาพมันนอนมันนั่งเฝ้าเลยโอ้ยดูท่าของนางสินางนอนอยู่บนใบตองสีทองโอ้ยปะทบปะถังเธอมีดอกสีอะไรอยู่บนหัวโชคดีนะมึงที่เป็นดอกสีชมพูโอ้ยนี่มันดึกแล้วนะคุณเจ้าภาพไม่คิดจะกลับบ้านกลับช่องไปหลับไปนอนกันบ้างเลยเหรอแต่อะไรฟุ้งฟิ้งขนาดนี้วะมันนั่งเฝ้ากันสักขนาดนี้มาช่วยกันทำเลยดีกว่าไหมเอาสิว่ามึงถึงขั้นตอนการติดแมงดากันแล้วส่วนชั้นบนก็ทยอยตั้งองค์บายศรีกันต่อไปเอาสิว่างานนี้มีกี่คนก็ช่วยกันให้หมดมาช่วยกันติดคนละหนึ่งสองหน้าซ้ายทีติดขวาทีเฮ้ยพญานาคก็มาแล้วเราก็มาจัดองค์พญานาคทางด้านซ้ายและด้านขวาของหน้าโต๊ะอัฐบริขารพ่อนาคกันเลยเฮ้ยปากทรงนี้เหมือนพญานาคกำลังรำผุดอมไว้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบายศรีหลักเก้าชั้นประกอบกันก็จะเสร็จแล้วเฮ้ยแถมยังมีพญานาคอีกถึงสี่องค์ประจำอยู่ที่ฐานทั้งสี่ทิศของบายศรีหลักเก้าชั้นเฮ้ยแล้วนี่เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วอะไรยอดยังไม่ได้ใส่เลย
เอาจัดส่วนพญานาคเอาพ่นน้ำมาหน้างานเลย
มาถึงขั้นตอนการติดตั้งระบบพ่นน้ำแล้วก็ไอหมอกเขาบอกว่าในเซตนี้เป็นเซตของการทำขวัญนาคประกอบด้วยบายศรีหลักเก้าชั้นที่มีพญานาคทั้งจตุรทิศประจำที่ฐานขององค์บายศรีทั้งสี่ทิศและจะมีพญานาคพ่นน้ำพร้อมด้วยไอหมอกติดตั้งไว้บริเวณหน้าสุดขององค์บายศรีซึ่งจะมีบายศรีต่ออีกหนึ่งคู่พร้อมด้วยบายศรีปากชามสวยๆอีกหนึ่งคู่พร้อมด้วยพานเข้ามาและพญานาคประจำทั้งซ้ายและขวาในท่าเริงระบำรำพูดรำไหว้ในท่วงท่าอันมีความสุขที่ได้มาร่วมบุญงานบวชประดับไว้บริเวณหน้าโต๊ะอัฐบริขารของพ่อนาคเรียกได้ว่างานนี้พญานาคที่ยกกันมาทั้งหมดเจ็ดองค์เลยทีเดียวประดับประดารายล้อมก็อย่างเต็มงานไปเลย
เอารีบไปทำกันต่อไปจะแต่งหน่อไม้ก็ไม่เสร็จเฮ้ยข้างบนข้างบน
ข้างบนอะไร
ข้างบนยังไม่มียอดกลวยเลยงั้นกลวยมาฉีดที่ต้นเลย
เพิ่มความเงางาม
ไปตามในตะกร้าเราได้เลย
ว้าว
ฉีดพ่นมันก็ไปทั้งงานเลยพอฉีดพ่นเสร็จแล้วมึงดูมึงดูใบมันเงามากแล้วใบมันเงาติดทนข้ามคืนข้ามวันเลยและแถมยังล็อกความสดชื่นให้กับใบตองแล้วก็ใบไม้ต่างๆทั้งหลายด้วยเสร็จแล้วบายศรีหลักเก้าชั้นที่มาพร้อมกับชายระยะมาพร้อมกับบายศรีพญานาคที่ฐานทั้งสี่ทิศและพญานาคทั้งซ้ายขวาในท่วงท่าความเริงระบำยังมีความสุขไว้บริเวณด้านหน้าของอัฐบริขาร